นะครับก็อยากจะฝากไปยังพ่อแม่ของเด็ก8 ขวบนะครับเชื่อมจิตเนี่ยอย่าแทงสวนอย่าสวนกระแส อย่าเล่นกับความรู้สึกของประชาชน นะครับอย่าท้าทายระบบ นะครับการที่คุณท้าทายระบบเนี่ย นะครับคุณก็เห็นแล้วคนท้าทายระบบกระเทยเป็นยังไงล่ะนะนี่คุณท้าทายระบบสังคมเล่นกับความรู้สึกของประชาชน ลูกคุณ ทำตัวคล้ายๆกับผู้วิเศษหรือเปล่า นะอ้างตัวเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าหรือเปล่า อ้างตัวเป็นลูกน้องพระพุทธเจ้าหรือเปล่า อ้างตัวเป็นอวตารหรือเปล่า นะแล้วก็เด็ก8 ขวบ เอาความรู้เอาประสบการณ์ที่ไหนจะมาสอนธรรมะให้กับคนอายุเยอะๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่กลับไหว้ลูกตัวเองมันเหมาะสมหรือไม่ นะครับอย่าสวนกระแสอย่าแทงสวน นะครับแล้วก็คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย ผมก็อยากจะฝากด้วยความห่วงใยนะผมก็เป็นพ่อเป็นแม่คนน่ะอย่าปากดีอย่าปากแจ๋ว พมเนี่ยเขาไปสอบปากคำเนี่ยผมดูใน TikTok อะเถียงฉอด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 เลยจนบางคนก็ถามว่าหายใจทางจุดจุดจุดหรือเปล่าหายใจทางไหนครับจุดจุดจุดหรือเปล่า นะครับ หายใจไม่ทันเลยนะครับเถียงฉอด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 นะครับจนมีข่าวลือไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าพม.จะไปยื่นคำร้องต่อศาล นะครับเพื่อจะให้ศาลสั่ง นะเอาเด็ก8 ขวบเนี่ยแยกออกมาทำการทดสอบสุขภาพจิต ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอาการหลงผิดมีอาการผิดปกติเป็นเด็กพิเศษหรือไม่ ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ ก็อาจจะมีการไปยื่นคำร้องต่อศาลใช้กฎหมายพรบคุ้มครองเด็ก ยื่นคำร้องต่อศาลแยกเด็กออกมาต่างหาก ขณะที่นักจิตวิทยาไปสอบปากคำเด็ก8 ขวบก็พ่อแม่ก็คอยสอดแทรกอยู่นั่นแหละ คอยพากคอยอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นผลร้ายต่อลูกคุณหรือเปล่าฝากไปคิดนะ ผมไม่ได้คู่ขัดแย้งอะไรกับพวกลัทธิเชื่อมจิตเชื่อมกล้วยอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าดูแล้วเชื่อมไม่ไหวเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยเวลาขึ้นศาลเนี่ย มันเสี่ยงคุกตารางนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเชื่อมไม่ได้แล้วคุณก็ยังไปสนับสนุนลูกคุณว่ายังสามารถเชื่อมได้เชื่อมจิตเนี่ยถ้าคุณเชื่อมจิตไม่ได้ศาลจะสั่งให้คุณไปเชื่อมจิตในตารางนะฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยความห่วงใยผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันงมงายอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางอย่าไปหลงเชื่อ ถึงเวลาแล้วคนติดคุกนั่นคือเรา ทนายความหรือนักกฎหมายแล้วเขาไม่ได้ติดด้วยหรอก ค่าจ้างก็ได้ค่าทนายก็ได้เพราะนั้นก็อย่าไปเชื่ออะไรเยอะ นะครับอันนี้ฝากไว้ แล้วก็ทนายความของเด็ก8 ขวบเนี่ย ผมดูใน TikTok นะครับ นะไม่รู้คุณพูดจริงหรือพูดเท็จคุณบอกว่าการต่อสู้กับทนายอนันตชัยซึ่งเป็นทนายรุ่นพี่ อนันตชัยกับผมก็รุ่นเดียวกันเนี่ยแหละ ว่าความมา38 39 ปีแล้ว นะเป็นทนายระดับอาวุโสแล้ว นะแต่ทนาย ของเด็ก8 ขวบพูดว่าอะไรครับ เวลาต่อสู้คดีไม่คำนึงถึงอาวุโสไม่ว่ารุ่นไหน ไม่ว่ารุ่นไหนก็ไม่สนทั้งนั้นแหละ ผมอยากจะฝากไปนะครับทนายของ เด็กเชื่อมจิตเนี่ย คุณนะครับเวลาพูดอะไรระมัดระวังคำพูดหน่อย นะ การไม่เคารพทนาย รุ่นพี่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมถูกต้อง เขาเป็นทนายอายุ60กว่าแล้วอนันตชัย ก็รุ่นเดียวกับผมนี่แหละ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะพูดจาถึงทนายรุ่นพี่เนี่ย นะผมอยากนะครับ ให้มีความ เคารพกันบ้างถึงแม้การว่าความไม่ได้คำนึงถึงอาวุโสก็จริงอยู่แต่ว่าอย่าลืมนะคุณเป็นคนไทยนะ ขนบธรรมเนียมประเพณีมีนะครับอย่าพูดถึงขนาดว่าผมไม่สนอาวุโส นะ อย่าปากดีปากแจ๋ว เวลาวันหนึ่งถ้าคุณพลาดขึ้นมาเนี่ยลำบาก นะแล้วก็ผมอยากจะฝากคำคมนะครับไปถึงทนายเด็ก8 ขวบนะครับว่า นะ คนเราเนี่ยนะ สิ่งที่อันตรายที่สุดนะก็คือเตือนไม่ได้